ครับมื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ไป เบิ่งวิธีการสีข้าวสีน้ำของคนอีสานเนาะครับมื้อนี้ครับ นะครับระหว่างทางก็ จอดรับพี่สุดหล่อนะครับนะครับ ไปสีข้าวนำกันครับเนี่ย จอดรับพี่สุดหล่อครับเนี่ย นะครับรับพี่คนหล่อไปสีข้าวครับเนี่ย
สู้ครับสู้ครับสู้ครับมื้อนี้สู้สู้เรา
<laughs> อ่า นะครับคือกำลังไปสีเข่าแล้วครับนี่ นะครับ มันจะปลาจะโดงครับแถวนี้ วิถีชีวิตคนอีสาน นะครับไปตัดตัดไปเบื้องตอนภาพเขาจะไปตั้งรถสีเข่านะครับ นะครับ บรรยากาศ นะครับ
อย่าเฮ็ดขึงก้างใส่มันหลาย
ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ นะครับกองเขาเขาก็ ตอนนี้ก็กำลังสีอยู่ครับนะครับ เห็นอะไรพี่ <laughs> ออกช่อง ยูทูบ กูได้เลยนะ นะครับ ครับ ก็ได้แจ็คสอบกับบอลรุ่นกันนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปเบิ้งครับ
แห้งได้แหละ
นะครับ
ไปไก่นก
สีแล้วครับเป็นไงพี่เมื่อยวะ
โอ้ได้การได้การได้การ
<laughs>
โอ้จัง
ได้ ซ้ำนี่นะครับนะครับ
แห้งอยู่เด้
ให้เดียว
แห้งอยู่เด้
เพิ่งเริ่มเกี่ยวครับนี่ครับ
ได้หลายตัวนี่หัน
ให้เดียว เข้ากลาง
หากินได้เนาะ
นี่เนาะครับการสีเข่าของคนอีสานครับนี่ ที่ยังมีอยู่ครับ
ต้าถอยไหม
เดี๋ยวนี้เขารถเกี่ยวไปแล้ว ยังมีให้เบิ้งอยู่ครับนี่ครับ นะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เพื่อนนี่ก่อน ไปได้พี่เมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อยเมื่อย จักกูจักสีอยู่แล้ว
ไปเอาอ้อยวะ ไปใช้ เออ
ปั่นปั่นปั่นเอารถเอารถ
นี่ครับแบบ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นะครับ คือวิถีชีวิตคนอีสานครับยังมีเห็นอยู่ครับนี่ ปกติเขาสีรุดเกี่ยวเบิดแล้วครับ ขอบคุณครับ